สวัสดีครับ พบกับ Eager to Travel กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ ถ้ำเหวสินชัย ตั้งอยู่ในตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้บริการทุกวัน เวลาเปิดทำการ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงเลขที่ สอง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  ก่อนถึงโขงเจียมประมาณ เจ็ด กิโลเมตร เลี้ยวเข้าไปตามทางเข้าอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ ฝั่งซ้ายประมาณ สองร้อย เมตร บริเวณถ้ำมีพระพุทธไสยาสน์ บรรยากาศสงบเสงี่ยม เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นักท่องเที่ยวควรใช้ความสงบในการเยี่ยมชม ณ ที่แห่งนั้น มีก้อนหินขนาดใหญ่เรียงรายอยู่มากมาย ทั้งต้นไม้และดอกไม้ ที่จะเบ่งบานออกตามฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีน้ำตกไหลจากหน้าผาด้านบน ผ่านลงมาบริเวณด้านหน้าพระนอน ก่อนที่จะตกลงสู่หุบเหวเบื้องล่าง ช่วยสร้างบรรยากาศให้ร่มเย็น จะมีน้ำมากในช่วงปลายฤดูฝน น้ำตกแห่งนี้ถูกเรียกว่าน้ำตกถ้ำเหวสินชัย บริเวณเหนือถ้ำยังมีทุ่งดอกหญ้าที่มีให้ชื่นชมมากมายหลากหลายชนิดนานาพันธุ์ และวันนี้ Eager to Travel ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ